X Series ไมล์แปดพัน ไมล์น้อยที่สุดในร้านนี้นะ วันนี้ครับทีเด็ดเลยนะ วันนี้คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วจะบอกว่าคันนี้ครับ ออกป้ายแดงลูกค้าอาจจะได้แค่แคปตัวท็อปนะ แต่มาผมวันนี้ครับ ได้ X Series ตัวท็อปเกียร์ออโต้ไปขับถึงหน้าบ้านลูกค้าเทียวนะ เคสนี้บอกว่าคันนี้สวยจริงอะไรจริงครับ มาดูกันหน่อยนี่เลยครับผม โอ้โห นี่ครับบางทีเห็นนะลูกค้า สภาพคันนี้นะบอกว่าทุกจุดของคันนี้นะเป็นเกรด A บวกนะ ไม่เคยเก็บสีมาก่อนนะ รถสภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะ ไฟหน้าเขาบอกเลยว่าเป็นไฟหน้าที่ดีไซน์ครับ เป็นรูปลักษณ์ของ X Series อยู่แล้วครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ Full แอล อี ดี นะ ไฟตัดหมอกครับ ครบชุดเลยนะ เห็นไหมครับ ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกครบชุดนะ กระจังหน้าเขาครับ บอกเลยว่า X Series จะเป็นโลโก้ที่โลโก้แดงอยู่แล้วนะ เห็นไหมครับ Isuzu นะครับ โลโก้แดงอยู่แล้วนะ X Series จะมีนะครับสติ๊กเกอร์คาดหน้านะครับ เห็นไหมครับ บางคันจะเป็นสีแดงบ้าง แต่คันนี้เป็นสีทองนะ ออกเงินทองทองนะครับ นี่เลย ปีใหม่ด้วยนะ ปียี่สิบสามคันนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ ดูชัดเจนเลยนะ อ่า ข้างล่างนะครับจะเป็นสเกิร์ตนะ แต่งสเกิร์ตมาที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลย สเกิร์ตเข้ารูปนะ จากโรงงานนะครับ มียางด้วยนะครับ ยิงซิลิโคนติดแน่นนะครับ สวยจริง เข้ารูปลักษณ์ สวยแน่นอนนะ คันนี้ครับเป็นรูปทรงยีราฟแคระที่จะทรงมาได้แบบว่าลงตัวมากๆที่สุดเลยนะครับ มาดูแม็กเขาหน่อย แม็กเขาเป็นแม็กดำนะครับ แม็กเงาดำนะ ยางครับ อ่า ยางใส่มาเรียบร้อยนะ ยางใหม่ด้วยนะคันนี้นะครับ ใส่ให้ลูกค้าเห็นเลยนะ ยางแน่นครับ ใหม่ๆเลยคันนี้ ซุ้มล้อเขานะบอกเลยว่าไม่มีนะ เพราะว่า X Series จะมีมีซุ้มล้ออยู่แล้วครับ แต่ขอบล่างประตูนะทุกอย่างนะจะเห็นครับว่า ขี้บังโคลนครับ เดิม เดิมแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห ขึ้นมาครับ หูช้างกันหน่อย หูช้างครับจะมีไฟเลี้ยวนะ เห็นไหม มีไฟเลี้ยวมาด้วยนะ โอ้โหยังไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ติดโลโก้ X Series มาด้วย อ่า นี่คือเป็นโลโก้ X Series นะ มีเฉพาะ X Series เท่านั้นนะครับ ข้างๆก็จะเป็นบันไดข้างครับ บันไดข้างขึ้นรถนะคันนี้ ไม่ได้ตัวสูงมาก เพราะนี่เป็นโหลดมานิดนึงนะครับ เป็นตัวยีราฟแคะสวยๆหน่อยเนาะนะครับ กุญแจครับ เป็นกุญแจ keyless นะคันนี้ นี่ครับ กุญแจ keyless ถ้าออกจากรถก็จะล็อกทันทีครับ เข้าล็อกเปิดได้เลยครับ มา มาดูประตูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับว่าประตูด้านข้างนะ แม้กระทั่งประตูนะ X Series ยังเก็บรายละเอียดครับ ใช้โลโก้เดิมนะ คือตัดแดงดำนะ เห็นไหมครับ ด้ายแดงนะ แล้วก็เป็นหนังแท้ด้วยนะครับ เป็นดำมานะครับ วันนี้ยังสวยนะ สภาพเดิมครับ อ่านมาดูกันหน่อยครับ ซ้ายหน้าเลย ดูน็อตหน่อยนะ เห็นไหมครับว่าเป็นน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมจากโรงงานนะ ไม่มีรอยถอดมา รอยแต้มสีจากโรงงานโดยเฉพาะเดิมรอบคันครับ อ่ะ สีน็อตตัวสีครับ ดูหน่อยนะสำคัญหลักเลยนะ ตัวโครงสร้างกลางนะครับ หนึ่งจุดสองสามสี่ เห็นไหมครับ ไม่มีการขัดน็อตมาเลยเนาะสภาพเดิมนะ เป็นอาร์ตครับ ชัดเจนนะลูกค้า ต้องดูเป็นอาร์ตด้วยนะครับ ซื้อรถเนาะ นี่ครับ ชัดไหม แน่นๆนะ เป็นอาร์ตเดิมครับ ปิดเข้าไปได้เลย มา มาดูด้านหลังกันหน่อยครับ X Series ด้านหลังกันหน่อยนะ นี่ครับด้านหลังนะ อันนี้ที่บอกครับ เป็นตัวท็อปนะ ทุกอย่างต้องท็อปหมดครับ นี่ครับ เบาะนะเป็นเบาะหนังครับด้ายแดงเหมือนกันทั้งคันเลย และคันนี้จะมีแอร์หลังมาด้วยนะครับเห็นไหมครับมีเฉพาะตัวนั้นแอร์หลังมาด้วยเนาะ มีที่พักแขนด้วยใส่แขนพักแขนได้ใส่น้ำได้นะวางแก้วได้สะดวกสบายนี่ครับ ห้องเครื่อง แน่นแล้วห้องโดยสารก็ต้องกว้างด้วยนะลูกค้านี่ครับผม อ่ะมาดูกันหน่อยครับนี่ครับประตูข้างนะ ด้านหลังครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ จะมีที่หุ้มหนังด้ายแดงโดยเฉพาะอย่างสวยนะสภาพกริบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มาข้างหลังกันหน่อยครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเห็นไหมครับ เป็นดีเซลรับรองได้คือ บี สิบ นะครับข้างหลังจะมี roll bar ที่แต่งมาจากศูนย์นะจะมีเฉพาะ X Series เท่านั้นนะครับถ้าแต่งเองจะไม่ได้เพราะว่า X Series จะเป็น roll bar ที่สีตัวถังรถนะครับแล้วก็สี roll bar ต้องสีเดียวกันทำมาพร้อมกันชุดแต่งพร้อมกันตั้งแต่ศูนย์มาเลยนะครับถ้าถอดออกก็จะไม่ใช่ X Series นะครับนี่เลย roll bar สวยมากครับ roll bar ที่ยาวถึงถึงท้ายเลยนะครับ อืมอย่างสวยลูกค้าเห็นไหมครับสีเทาด้วยคันนี้เทาลาโบด้วยนะสีจะเหมือนทุกอย่างนะครับถ้าทำมาใหม่ก็จะสีคนละสีกันเลยไฟท้ายเป็นท้าย แอล อี ดี นะครับ กันชนท้ายนะเห็นไหมครับสีจะ balance กับสีตัวถังรถเลย สีเดียวกัน ทำมาพร้อมกันครับ นี่ครับ ท้ายท้ายหลังของ X Series นะเหมือนที่บอกครับจะมีสติ๊กเกอร์เหมือนกันเลย สติ๊กเกอร์ที่แต่งมาจะบอกว่าเป็น X Series เฉพาะนี่ครับสติ๊กเกอร์นะ มีกล้องมองหลังครับที่ติดมาพร้อมรถนะครับนี่เลย X Series ครับกาบาเดอร์กับชานี้นะดูกันหน่อยอย่างที่บอกครับพี่คาคันนี้นะไม่เพียงแค่ แปดพัน กิโลนะการใช้งานแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับไม่ได้ขนของหนักเลย วิ่งนิดเดียวครับวิ่งน้อยๆเหมือนเอาไปจอดเนี่ยลูกค้า สวยๆขนาดนี้ครับ มาต่อกันครับผม มา ด้านขวานะครับเห็นไหมครับจัดทรงลงแม็กเรียบร้อยนะยางใหม่แม็กใหม่ครับให้พร้อมนะ กันโคลนครับอ่าเดิมนะจากโรงงานครับ ด้านขวาหน้านะดูกันหน่อย ด้านขวาท้ายครับ เห็นไหมครับห้องโดยสารกว้างมากครับ นี่คือ X Series เอาโหเบาะหนังทั้งคันนะด้ายแดงคันตัดดีไซน์ได้แบบโฉบเฉี่ยวมากแล้วก็ นั่งพื้นที่กว้างมากครับนั่งได้สะดวกสบายเลยนะครับ มามาดูออปชั่นหลักกันหน่อยกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับเปิดได้เลย นี่ครับมาดูกันใหม่นะ ออปชั่นหลักหน่อยครับนี่คืออ่ะห้องโดยสารเนาะ นะครับ เป็นกุญแจ push start นะครับเปิดให้ดูกันหน่อยอย่าเบรกครับ อ่าเป็นเกียร์ออโต้นะอ่ะดูเข็มไมล์กันก่อน X Series จะเข็มไมล์จะปิดได้คือต้องปิดก่อนนะครับ อ่าจะปิดประตูแป๊บนึง เอากล้องมานี่ก่อน นะครับแล้วปิดประตูแป๊บนึงครับ เข็มไมล์จริงนะนี่ครับมาแล้วนะ ไมล์อยู่ที่ แปดพัน นะครับสี่ร้อยกิโลเห็นไหมครับ แปดพันสี่ร้อย กิโล ไมล์น้อยมากนะครับข้างในนะบอกเลยว่าดูครับออปชั่นนะพวงมาลัยครับ multifunction นะครับ ซ้ายมือจะเป็นตัวปรับอ่าปรับเครื่องเสียงเนาะ touch screen ได้ หน้าจอ touch screen ได้ครับเครื่องเสียงได้นะครับนี่กล้องหลังของเขานะ นี่เลยครับกล้องหลังชัดเจนเนาะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคันนี้นะครับข้างขวาจะเป็นตัว Full control นะครับนี่เลยพวงมาลัยทรงสปอร์ตมากหุ้มหนังแดงตัดขนาดแม้ทั้งพวงมาลัยนะครับยังมีตัวตัดด้ายแดงเลยครับลูกค้า อ่าเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เลยขับสะดวกสบายมาก สภาพเนี้ยบจริงๆครับคันนี้นะครับ ด้านคอนโซลหน้านะครับจะเป็นเห็นไหมครับดีไซน์เขาจะเป็นดีไซน์ที่แบบว่ามีโครเมียมตัดเงานะ อันนี้เป็นหนังนะครับหนังด้ายแดงนะตัดเงาโดยที่ตัดเป็น เหมือนจะเป็นอลูมิเนียมเนียมอ่ะเห็นไหมครับสีดำนะครับ มีหมวดนะครับออฟโอนกันลื่นนู่นเลยมาสุดท้ายสำคัญครับต้องห้องเครื่องครับ รถสภาพดีแล้วนะครับแล้วก็ออปชั่นดีแล้วไมล์น้อยแล้ว สุดท้ายเราต้องไปดูห้องเครื่องว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นไงบ้างครับ มาดูกันเลยครับ เปิดฝากระโปรงได้เลยนะนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ดูกันเลยครับ นี่เลย ปึ๊บโอ้โห นี่คือบอกเลยว่าเป็นรถที่สภาพห้องเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแกะจากป้ายแดงเลยนะลูกค้า ดูน็อตฝากระโปรงครับน็อตฝากระโปรงบอกเลยว่าไม่มีขยับนะ น็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะคันนี้นะ อ่าร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับแบบนี้โอ้โห เห็นชัดเจนไหมครับว่าห้องเครื่องรวมคือนั่นความสะอาดสะอ้านแน่นอนนะคันนี้จัดไปครับพี่ซื้อมือสองก็จริงครับรถปีเดียว แต่ผมการันตีป้ายแดงนะนะครับแสนกิโลคันนี้ สูงสุดไปเลยนะ สลับคันนี้ครับคันหน้านะเดิมๆ คันซ้ายคันขวาเดิมทุกจุดเลยนะครับหม้อน้ำไม่เคยเปลี่ยนมานะเห็นไหมทุกอย่างจะเห็นว่ารอยอาร์ตนะรอยแต้มสีจากโรงงานเป็นสีเดิมทุกจุดเลย แบตเตอรี่เดี๋ยวจัดให้ใหม่นะครับรถปีเดียวก็มอกครับนี่คือของแท้ต้องมีมอกอีซูนะครับนี่เลย ไฟหน้านะครับชัดเจนนะว่าไม่เคยแกะกล่องแกะอะไรมานะ นะนี่แหละครับผม X Series คันนี้บอกว่าสภาพโดยรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยรถปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ แปด แปดพัน กิโลนะครับจัดไปครับลูกค้าอย่างที่บอกครับ ไปซื้อป้ายแดงนะอาจจะได้แค่แคปตัวท็อปตัวสูงนะแต่มาผมวันนี้ครับได้พิเศษแน่นอนนะ ได้คันนี้เลยครับ X Series นะครับราคาที่ เจ็ดแสน กว่าบาทลูกค้าย้ำว่า เจ็ดแสน กว่าบาทนะและเป็นตัวท็อปแล้วก็จัดทรงลงแม็กมีแล้วเป็นเกียร์ออโต้ให้ด้วยนะไมล์น้อยออปชั่นชุดครับรถบ้านใช้งานคนเดียวสนใจคันนี้ครับติดต่อผมมาเลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ครับ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่หรือแอดบ้านเขียวนะมาหาผมมาเลยแอด สี่ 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 ผมสวัสดีครับ